ลืมบอกว่าไปบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าคนละฝั่ง คนละฝั่งจ้ะพี่น้อง อีกฝั่งพุ้น สวัสดีจ้า สาวบุรีรัมย์สิต่อคลิปใหม่เด้อค่ะ ยุงเห็นบ่ ยุงบิน ยุงกัดตรงนี้เลือดเต็มเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์แนมไปทางพุ้นเป็น แต่มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะคะ มันฮก สาวบุรีรัมย์ก็บ่ไปดอก แต่ว่าปีที่แล้วสาวบุรีรัมย์ไป น้ำแห้งๆ พี่น้อง น้ำไหลแฮงค่ะ สาวบุรีรัมย์ไป อันบัดนี้แนมเข้าไปเห็นเห็ดจ้ะพี่น้อง พุ้นนะคะ อยู่ข้างเทิงขอน ตรงนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นจุ่มบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าไปบ่ได้จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ขอนเห็ด อู้ ยุง หม่องใดหม่องนั้นเลย หยุดหม่องใดยุงตอมหม่องนั้นล่ะค่ะ ขอนเห็ดค่ะ เห็ดออกค่ะ ขอนนั้นยังหลายเลย พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ฝั่งพุ้นคือกันจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดจ้ะ ไปออกได้ฝั่งพุ้นจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ ยั่วยั่ว ยั่ว ยั่วคนหาเห็ดจ้ะ ไปเก็บบ่ได้ หลายแฮงอยู่ฝั่งพุ้น พี่น้อง อันนี้ขอนเก่าที่สาวบุรีรัมย์เคยเก็บ บัดนี้มันฮกค่ะพี่น้อง หญ้าหลายค่ะ ทางเข้าหญ้าหลาย สาวบุรีรัมย์ก็เลยตัดสินใจบ่เข้าไปจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่ามันงามๆ ดอกอ่อนๆ นี่จ้ะ อันสาวบุรีรัมย์ก็สิพยายามไปช้าๆ เก็บเห็ด ถ้าไปเร็วมันก็เมื่อยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็ด เดี๋ยวต้องเบิ่งทางดีๆ ก่อนจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีหญ้า หญ้า แต่ว่าหญ้าบ่สูงก็โอเคอยู่จ้ะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ข้างคลองพร้อมค่ะพี่น้อง โอ้โห อันใบอันนี้ยังงามเลยค่ะ โอ้ ยุง ยุง เนี่ยค่ะ ยอดอันนี้ ใบชะพลูป่าของสาวบุรีรัมย์ <laughs> ก็คือไอ้ใบไอ้โคเวอร์แหละค่ะพี่น้อง ดอกสีม่วงๆ อะแหละ อันนี้มันมีเห็ดอันนั้นนำเด้อค่ะ ขาวๆ นั่นก็คือเป็นเห็ดกวางจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็ดจ้ะพี่น้อง เก็บกันเลย เก็บใส่ตะกร้าอันเก่าค่ะ เห็ดซุมเก่ากะ เห็ดซุมที่เก็บคลิปสองคลิปแรกกัน สาวบุรีรัมย์อันนี้กะใส่ถุงค่ะ นี่ โอ้ย หอยหลายแท้เนี่ย หอยกับอันบงกือหลายขนาด ดอกน้อยๆกำลังออกงามๆ ดอกส่ำเนี่ยค่ะ กินแซ่บ โอ้โห ดอกน้อยๆกำลังออกก็มีเด้อค่ะ น้อยกว่านี้อีก ถ้ากินสดๆ ดอกส่ำเนี่ยแซ่บ ขอโยนใส่กะต่าก่อน ดอกน้อยๆ หม่องนี้ขอนเก่าที่เคยเก็บรอบที่แล้วจ้ะ นะคะ อันนี้ตำแยบ่นี่ หรืออีหยัง ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เป็นหยังค่อยเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้ <laughs> ต้องเอาขาปัดออก เปิดเบิ่งค่อยเก็บนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดอยู่ในป่านี่ เสือลำเคยเปิดเก็บเอาละพุ้น ข้างในแฮงหลายคักค่ะ ข้างใน แต่ว่าคงจะบ่ม่วนเอาดอกมื้อนี้ นี่ค่ะ เบิ่ง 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 อู้ งามแท้ล่ะ แม่นบ่ล่ะนี่ฮะ เดี๋ยวๆ นี่อ่อนๆเลย อ่อนๆงามๆเลย เอาไม้ เอาไม้ นี่ค่ะ ไม้ยังอยู่อยู่ จักไม้เฮาหรือไม้ไผดูนี่ พุ้นอยู่นำต้นมัน เทิงต้นแฮงแต่งามแฮง หญ้าเพิ่นก็สูงหายเนาะ เบิ่งค่ะ อุ้ย อันงาม งามบ่ล่ะ สมกับหม่นบ่ ถ้าล้างแล้วก็งามอยู่ อันนี้ก็อ่อนๆ ข้างในงามแฮง ข้างในหลายแฮง น้องน้ำอีหยังคือดำคือเด้นั่น มาแต่ข้างเทิงนี่เขาปล่อยน้ำ อันเขาก่อสร้างข้างเทิงแหม เขาปล่อยน้ำเสียลงมาเด้นั่น คิดว่านะ เก็บเห็ดก่อน อันนี้ต้น อยู่นำต้นตอมันค่ะ ต้นตอ งามๆ ชึบ ขอเหยียบก่อน ย่าน <laughs> เดี๋ยวตกค่ะ ฮ้อนเด้ เอาเด้ พี่น้อง สาวบุรีรัมย์ให้เบิ่งเทิงของข้างในมัน นี่จ้ะ สาวบุรีรัมย์บ่กล้าเข้าไปเอาดอก ฮกโพด พี่น้อง ขาย่างกลับมาเด้อนี่พี่น้อง อ้าว ยุงกัดตา สาวบุรีรัมย์ก็เห็นแต่ขอนนี่เนาะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์บ่เห็นข้างพู้น ทั้งต้นค่ะ ทั้งต้น เห็นบ่ ทั้งต้น โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ฝั่งพุ้นที่เป็นจังซี่ตลอดเลยค่ะพี่น้อง เวลาเพิ่นเกิดนี่คือแบบเต็มขอนเต็มต้นเลยค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้าจังซี่พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ หลายคัก หลายพะโล้พะงาน เอาไปเอาบ่ได้อะค่ะพี่น้อง กว่าน้ำจะลงเพิ่นก็เปื่อย อีกอย่างหนึ่ง ฮกๆ ค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์พาไปหาตอใหม่ ลองเบิ่งขอนนั่น เห็ดหูหนู ขอนนี้ปีที่แล้วก็เห็นจ้ะ ใกล้ๆ กับต้นที่ปีนเก็บเอาว่างหั้นเนี่ย แต่ว่ามันฮกค่ะพี่น้อง เนี่ย ป่าหญ้าฮก สาวบุรีรัมย์ก็บ่อยากเข้าไปเสี่ยงค่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นงามๆ เลยตอนนี้ ดอกเพิ่นงามให้ ขี้คร้านหม่นไหมพี่น้อง ต้องหาไม้ไล่เจ้าของเขาจั่งซี้แล้วค่อยไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวสาวบุรีรัมย์พาไปหาอันตอที่นอกๆ ดีกว่าเนาะ หลายแล้วที่สาวบุรีรัมย์บ่เก็บพี่น้อง ย้านเว้ย สาวบุรีรัมย์ก็ย่างนำทางค่ะพี่น้อง อันใดใกล้ทางค่อยเอาค่ะพี่น้อง พู้นข้างในนั่น ฝั่งพุ้นแนมเข้าไปก็เห็นอีกค่ะพี่น้อง หลายคัก หลายคักอยู่เนี่ย เห็นตลอดค่ะ อยู่ไสก็เห็น แต่ว่าอันนี้บ่หลาย แต่ว่าเห็นอีกค่ะ ต้นที่เก็บว่างหั้นนี่เนาะ สาวบุรีรัมย์ก็พยายามเก็บข้างทางหลายกว่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากจะหม่นป่าหญ้าเนาะ มันอันตรายจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเว้าหลายแหน่จักหน่อยอีกแหละ ย้านแหม เห็นหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปเก็บ เบิ่งพี่น้องเห็ด โอ้ย หม่นเข้ามาเอาเด้อนี่ เว้าแล้วก็ได้ อ๋อ ยุง นี่ค่ะ โอ้ บ่ได้ใส่ถุงมือ ลืม เอาแค่นี้พอ อันนี้แค่นี้เด้อค่ะ รอบนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ หมุนป่าหลายแล้ว อันกอนอกๆ ก็บ่เห็นจ้ะพี่น้อง มีแต่หมุนป่าเอา เริ่มย้านแล้ว พอละ ย้าน อึ๊บ คลิปนี้ได้บ่หลายปานใด แต่ว่าเห็นเห็ดหลายคัก เห็นอีกสองดอกอยู่ข้างใน อีกจุ่มหนึ่งบักงามเลยค่ะ ยุงก็หลาย กัดหน้าปานนั้น กัดหน้ากัดมือจนว่าเลือดละพี่น้อง มันกัดเฮาบ่ฮู้โตพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ยังงามเลยนี่ โอ้ โอ้ น้องเห็นยุงบินบ่ โอ้ย พอแล้ว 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 ยุงหลาย โอ้โห จ้ะพี่น้อง คลิปที่ 3 เห็นเห็ดแต่ว่าบ่ได้เก็บจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาค่ะ ยอดอ้วนๆ เลยเนี่ย โอ้ ทาง อยู่นำหม่องแถวหม่องจอดรถจ้ะ รถเขากลับบ้าน นี่ พุ้นยอดพุ้นค่อยงาม เดี๋ยวไปเอายอดพุ้น อุ้ย ยุงกัดหลัง นี่จ้ะ สาวลำเห็นอยู่พุ้น อุ้ย ทางพุ้น ยอดใหญ่ๆ แล้วจ้ะ จะไปเก็บเมื่อกี้คนเขาลงจากรถ แล้วเกรงใจเขาก็เลยไปเก็บอันนี้ก่อน มาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้แหละ สาวลำเก็บปีที่แล้ว มีแต่ยอดใหญ่ๆ แต่ว่ามันพุ้นน่ะ เห็นบ่ กอนั้นหลายยอดเลย ที่มันขึ้นไปสูงแล้ว เดี๋ยวจะดึงลงมาก่อน นี่ปักก็เจ็บแล้วเด้อค่ะ แข็งแล้ว บ่มีคนดึงให้เด้อมื้อนี้ <laughs> สองคนย่างจังได๋ ย่างอ้อมกลับมาหม่องเก่า <laughs> นี่จ้ะ มีหมามานำ เข้ามาในป่า หากมันย่างแค่วนหม่องจอดรถเนี่ย เห็นบ่ งามขนาดเลย So นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ยอดนี้ขี้ฮ้ายขนาดเบา ยอดนี้ นี่จ้ะ มันขึ้นไปสูงเหรอ พอละพี่น้อง กลับบ้านไป โอ้ย อันนี้ก็แก่ บ้าแล้วจ้ะ ไปกลับบ้าน พอ <sighs> ฮ้อน โอเคจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวบุรีรัมย์ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้สามคลิป สาวบุรีรัมย์สิใส่คลิปสั้นๆ พยายามเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะจ๊ะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ฮ้อนค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ กลับบ้านก่อนค่ะ ก่อนค่ะ ค่ำแล้ว บ๊ายบาย